สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอทีดีมีคำตอบ ไอ ที e-learning ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะสำหรับก่อนหน้านี้นะคะ ก็มีจัดทำคลิปเกี่ยวกับหากตายทายาทจะได้รับเงินเท่าไหร่นะคะ หากส่งประกันสังคมมาแล้ว ยี่สิบ ปีไม่เคยขาดส่งสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่ สอง และ สาม ไปแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาสรุปให้กับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่ หนึ่ง เช่นเดียวกันนะคะ ว่าจ่ายเดือนละ เจ็ดสิบ บาท ทายาทจะได้รับเงินเท่าไหร่ หากตายนะคะ เมื่อส่งประกันสังคมมาแล้ว ยี่สิบ ปีเต็มไม่เคยขาดส่งนะคะ ซึ่งสำหรับเงื่อนไขการเกิดสิทธิ์สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะคะ ตามที่ทราบกันดี อันนี้ถือเป็นการทบทวนนะคะว่าต้องส่งเงินสมทบไม่น้อยกว่า หก ใน สิบสอง เดือนนะคะ แล้ว หก ใน สิบสอง เดือนนั้นคืออย่างไรนะคะ เราก็มีรูปนะคะของเดือน สิบสอง เดือนนะคะ เราต้องจ่ายเงินสมทบไม่น้อยกว่า หก เดือนก็คือประมาณนี้นะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างทั้งหมดอยู่ สี่ ตัวอย่างนะคะว่าเราต้องจ่ายเท่าไหร่ถึงจะมีสิทธิ์รับกรณีเสียชีวิตสำหรับผู้ประกันตนนะคะ ซึ่งใน หก สิบสอง เดือนเราต้องจ่ายอย่างน้อย หก เดือนจ่ายมากกว่าได้นะคะ หรือจะจ่ายทุกเดือนก็ได้เพื่อใช้สิทธิ์ได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็จะถามในส่วนของจ่ายทุกเดือนไม่เว้นนะคะ เราก็ใช้สิทธิ์กรณีเสียชีวิตได้นะคะ ต่อมาเราก็จะมาดูสิทธิประโยชน์กรณีเสียชีวิตสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่ หนึ่ง นะคะ เราก็จะได้รับเงินอยู่ สอง ก้อนนะคะ ไม่ใช่ สาม ก้อน เพราะผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่ หนึ่ง จะไม่มีเงินบำเหน็จชราภาพนะคะ ก็จะได้รับเพียงค่าทำศพจ่ายให้ผู้จัดการงานศพ สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็เงินสงเคราะห์กรณีตาย หากจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า หกสิบ เดือนนั่นคือ ห้า ปีนะคะ ก็จะได้รับเพิ่มอีก แปดพัน บาทนะคะ หากจ่ายไม่ถึง หกสิบ เดือนก็ได้รับแค่ สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สำหรับในกรณีนี้นะคะ ก็ผู้ประกันตนท่านนี้นะคะ ก็จ่ายเดือนละ เจ็ดสิบ บาทมาแล้ว ยี่สิบ ปีเต็มนะคะ กรณีเสียชีวิตจะได้เงินเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีค่าทำศพให้ สองหมื่นห้าพัน บาท เงินสงเคราะห์กรณีตายเพราะจ่ายมาแล้วเกิน หกสิบ เดือนก็จะได้อีก แปดพัน บาทนะคะ ส่วนเงินบำเหน็จชราภาพสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่ หนึ่ง จะไม่ได้รับก็เป็น ศูนย์ บาทนะคะ รวมเงินช่วยเหลือที่จะได้รับกรณีเสียชีวิตก็จะเป็น สามหมื่นสามพัน บาทนะคะ ซึ่งในส่วนผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่ หนึ่ง นะคะ จะไม่มีเงินออมและก็ดอกผลนะคะ สำหรับถ้าส่งครบ ยี่สิบ ปีก็คือเราจะต้องจ่ายเงิน ที่ส่งประกันสังคมไปเท่าไหร่ เราก็ใช้ เจ็ดสิบ คูณ สิบสอง นะคะ ก็ตกประมาณเดือนละ แปดร้อยสี่สิบ บาทนะคะ คูณไป ยี่สิบ ก็ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย ใน ยี่สิบ ปีเราต้องใช้เงินส่งไป หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาทนะคะ แต่เราจะได้รับอยู่ สามหมื่นสามพัน บาท ดังนั้น ส่วนต่างของเงินที่เราจ่ายประกันสังคมไป หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย ลบกับ สามหมื่นสามพัน ก็จะ มีส่วนต่างที่ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย ก็คือได้เงินมา เพิ่มจากที่เราจ่ายไปอยู่ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย นะคะ ต่อมาเราก็จะมาสรุปนะคะว่าเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่หนึ่งจ่ายเดือนละ เจ็ดสิบ บาท หากตายทายาทจะได้เงินเท่าไหร่ หากส่งมา ยี่สิบ ปีเต็มไม่เคยขาดส่งนะคะ สรุปทายาทจะได้รับเงินช่วยเหลือคือ สามหมื่นสามพัน บาทนะคะ ซึ่งมากกว่าเงินที่จ่ายเงินสมทบ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย บาทนะคะ จากจำนวนเงินที่จ่ายไป หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาท ในระยะเวลา ยี่สิบ ปีนะคะ ซึ่งเงินค่าทำศพกับเงินสงเคราะห์กรณีตาย หากทำหนังสือระบุในส่วนของ เงินสงเคราะห์กรณีตาย ก็สามารถรับประโยชน์ได้เลยนะคะ เป็นเงินก้อน ส่วนเงินกรณีค่าทำศพนะคะ ก็จะสามารถรับได้เป็นเงินก้อนเหมือนกัน ถ้าทำหนังสือระบุ หรือไม่ได้ทำหนังสือระบุ แต่เป็นผู้จัดการงานศพและสามารถแสดงหลักฐาน ก็สามารถเบิกเงินค่าทำศพนั้นได้ ดังที่แสดงในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็คงจะจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะมาดูกันนะว่าว่าถ้าลองเปรียบเทียบนะคะว่าส่งเงินสมทบมาแล้ว ยี่สิบ ปี ทั้งผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่หนึ่ง ทางเลือกที่สอง และทางเลือกที่สาม สรุปแล้วเราจ่ายเงินไปเท่านี้ ทายาทจะได้รับเงินคืนเท่าไหร่ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะคะ สำหรับใครที่ต้องการทราบรายละเอียดสามารถกดติดตามและรับชมในคลิปหน้าได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ